จู พี่น้องครับผม มื้อนี้เฮามาลงปลาอยู่แถวอำเภอกระนวนครับผม นี่ครับ บัตร 700 ครับผม หว่านลงไปแล้วปลาคือบ่โดดว่าซั่น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ผู้ใดสิโดดก่อนหมู่ครับผมพี่น้อง แหแรกหว่านลงไปแล้วครับผม ติดตามพี่น้อง ซ้อนแม่ <laughs> บอกให้เพิ่นซ้อนครับผม <laughs> โอ้ เมื่อกี้เห็นกระโดดแล้วครับ ฮะ <laughs> บ่ได้ซ้อนนะครับ เขาเจ้าว่าได้ให้หว่านสองผืนครับผม เมื่อกี้เห็นดีดขึ้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวรอชม เฮ้ย เฮ้ย เซียนโอบ่ จัดไปเฮา เนาะ ดีแล้วครับผม เมื่อกี้นี่ ให้ดึงสองแหเลย พี่น้องครับ ถืกหลายนะครับผม ถืกหลายคนอยู่ แต่ว่าถ่ายบ่ทันพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งนี่ สิเบิ่งเซียนโอครับผม เดี๋ยว โอ้ ผมบ่ได้โดดได้พวกคุณ เดี๋ยวลุ้นของเซียนโอครับผม ลุ้นของเซียนโอก่อน ก่อนไล่วางใดก่อนไล่ เดี๋ยวติดตามของเซียนโอก่อนเด้อ โอ้ ถืกหลายคนอยู่ครับผมพี่น้อง แต่เขาสิถ่ายไผดี รอเซียนโอ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา หัวคือปวดซ้ายเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ครับผม สอง สาม พี่น้อง มีผู้ใดอีก ผู้ใดอีก ผู้ใดอีก ไปเบิ่งทางสะดุ้งครับ พี่น้อง ทางไหน เขาเจ้าว่าขาดอยู่บุ่นครับ ของผู้ใด สะดุ้งผู้ใดครับผม นาทีครับ สะดุ้งนาทีครับผม พูดอยู่ไกลๆ บุ่นพี่น้อง ยืงยางยืงยางอยู่ครับผม ถืกปลาอีหยังแน่น่ะนะ โอ้ย ถืกหลาย ถืกหลายครับผม ถืกหลาย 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 เดี๋ยวเบิ่งครับผมว่าถืกหลาย เออ ไม่หยังทั้งหมดปลากระโดด ปลา พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอยู่สะดุ้งครับ สะดุ้งนาทีครับผม โอ้ ท่านนี้เขาเจ้าดึงขึ้น โอ้ย เสียดายครับพี่น้อง มีคนดึงขึ้นครับ มา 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 เออ เสียงฮ้องเลยครับผมพี่น้อง บงเลย เต้นดงเดงดงเดงเลยครับนี่ โอ้ย ถืกหลาย โอ้ย อยู่ใกล้กระถืกครับผม อยู่ใกล้กระถืก อยู่ใกล้กระถืก พี่น้องครับผม ผมว่าเจ้านี่ครับผมกำลังเด่น โอ้ย ปลากระโดดออกครับพ้องนั่น ผมว่าน่าจะหลายครับ น่าจะหลายครับผม โอ้ ดึงขึ้น โดดออก โอ้ย มือกระสั่นบ่มือ เอา ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้นครับผม โอ้ย มือสั่นบาดนี่ ขึ้นไหวบ่ โอ้ยพี่น้อง แหนี่แหม แต่ว่ามือผมสั่นครับพี่น้อง ป๊าด แหนี่แหม โพดแล้ว โพดแล้ว ดึงบ่ได้ขึ้นอยู่บ่ อาจจะบ่ได้ขึ้นครับผม ดึงขึ้นบ่ได้ ดึงขึ้นบ่ได้ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดครับผม เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับ สิลงไปตุ้มไปหอบเอาหรือว่าจั่งใด ใส่ล่ะ น่าดึงขึ้นแท้ เอา งัดขึ้น อืด อืด ว่าจั่งใด ปลดอีหยังอยู่ครับพี่น้อง งัดขึ้น โอ้ย เอาไปทางพุ้นครับผม โอ้ย เลยบ่เห็นเลย พี่น้อง เลยบ่เห็นเลยครับ เพิ่นหันไปทางพุ้นครับ โอ้ย อยู่ข้างไปยังก็มาอยู่ข้าง โอ้ย เลยบ่เห็นเลยครับผมพี่น้อง โอ้โห ถืกอยู่ครับผม ถืกอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับผม หว่านมาเมื่อกี้ดิ้นเลยครับ ดิ้นเลย ดิ้นเลยเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวว่าเพิ่นจะไปดึงทางพุ้นก่อนครับผม มีแหอีกผืนหนึ่งทางพุ้นอยู่ เดี๋ยวเขาจะมาติดตามครับผม เดี๋ยวลุ้นผืนทางนี้ของก่อนเพิ่นครับผมมา เมื่อกี้มีผู้หว่านเข้าฝั่งอีกแล้วครับ ดิ้นอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่ง แหกำลังหมุนครับผม เพิ่นกำลังหมุน เอ้า มีผู้หว่านเข้ามาอีกกัน ดิ้นบ่ สองครับผม สอง เดี๋ยวถ้าลุ้นแห ถ้าลุ้นแหไอ้ผืนที่หว่านเข้ามาทางพี้ครับ ผมว่าน่าจะถืกอยู่ครับ เพราะว่าหว่านลงไปกระโดด หว่านลงไปกระโดดครับผม ติดตามพี่น้อง มีจักโตครับผม ของเซียนลมครับ เมื่อกี้เห็นดิ้นอยู่ สาวขึ้นไป สาวขึ้นไป <laughs> มา สิเป็นจังใด เพราะว่าตอนเพิ่นหว่านมาน่ะถืกอยู่ครับผม เห็นดิ้นขึ้นอยู่ ลุ้นครับ กำลังสาวครับผม ค่อยๆ สาวอยู่ ลุ้นพี่น้องลุ้น อย่าบอกว่าบ่อยู่จักตัว เอ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้พี่น้อง เป็นไปได้